นี่พี่น้องมาประเทศไทยนี่บ่ได้เลย โอ้ผู้สาวงามนั่นก็แม่นแต่ว่านี่ของเด็ดของภาคอีสานมาอุบลทั้งที่ประเทศไทยทั้งที่มาลานสุนีก็ต้องนี่เลย เห็นเขาล่ำลือ กุ้งเต้นเด้ข่อยเป็นคนจีนแต่ว่าข่อยก็อยากสิกินเบิ่งมันสิแซ่บบ่แม่ค้าก็งามงามโอ้ย หัวสิงไคใส่เข้าไปเพิ่นว่าน้ำปลาพูนแล้ว นั่นเฮ็ดหยังอีกบัดเนี่ย ไปตักกุ้งกันค่ะ ว่าซั่นโอ้ตักกุ้งแล้วพุ่น โอ้ กุ้งสดสดๆนี่ โอ้ย กินได้บ่น้อ กินได้อยู่ค่ะ นี่นี่นี่แม่นบ่แม่ค้า แม่นค่ะ โอ้ โอ้ สดสดๆอย่างนี้เลยเนาะแม่นเนาะ สั่นก่อนค่ะเขย่าเขย่าคนเลให้มันเข้ากันน่ะบ้านเจ้าจักบ่ภาษาจีนน่ะนี่เสร็จเรียบร้อย นี่ล่ะค่ะเอาลองเบิ่งพี่น้องยำคำแรก โอ้เออหามึง โอ้ยฟงเข้าตาแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่แซ่บแซ่บแต่ว่าแสบตา นี่เอาหมูไปเติมน้ำใส่กระโจก แล้วก็เอาผักซี่ใส่ไม้ไอติมใส่ไปแช่เย็น ออกมาเป็น โอ้โอ้อิหยังล่ะ นี่ ไอติมหมูโอ้ยแซ่บบ่ยาย แซ่บละเนาะนี่ของเด็ดแล้วแซ่บแห้ง